ดีครับพี่ชายใหญ่ทุกๆท่านทุกๆทางนะครับ วันนี้ก็พบกับทีมล่าท้าผีทีมเดิมนะครับ All Star Arena ALDTH นะครับ แต่วันนี้นะครับเรามีผู้ว่าจ้างนะครับคนใหม่นะครับ เขาให้ว่าจ้างมาที่แคมป์ค่ายลูกเสือนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่ามีประวัตินะครับ ว่าคนชื่อคลีนใช่ไหมคลีนเด็กสเตอร์นะครับ
Dexter
นะครับ ได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆกับเขานะครับ และก็ได้จบชีวิตที่นี่นะครับ
อ่า เหมือนที่นี่เป็นค่ายเหมือนที่นี่เป็นค่ายรอดอมั้งเหมือนชื่ออะไรเขาชนไก่อะไรอ่ะเขาชนไก่อ่ะเออ
เรา ใช่ครับใช่ครับข่าวชนไกนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วเราสี่คนสี่สหายนะครับ
เออ
จะมาทำการพิสูจน์นะครับ ว่าคนคลีนเด็กเตอร์นะครับ มีอยู่จริงหรือเปล่านะครับ
คีดคีดคีด
คลีสอะไรคลีสซักซีด
ฮะ จังหวะนี้ครับเดินเข้ามาแล้ว
Hello คลีส Hello คลีส Do you fucking hear me เฮ้ยเครื่องปั่นไฟ
มึงเตะดิมึงเตะดิ
ว่ามันเปิดไว้ดิเพราะไฟจะได้ติด ใช่ต้องมันเปิดไว้
จะเปิดเป็นเล่นทำเหี้ย
ไปเข้าห้องเนี้ยเข้าเนี้ย
เฮ้ยแปรงสีฟันใครอ่ะ
ไม่มีที่
ลืมเอากลับหรือเปล่าครับพี่ชาย
มึงว่าห้องน้ำมันแอบได้ปะ
ไม่มีที่แอบเลย อุ้ยตรงนี้ตรงนี้ขึ้น
ได้
นิดนึง
เปิดมาขึ้นเลยเหรอ
ไหน
เออ
ไหน
คีดเอง
แต่ไม่
ไหน
หัวเรือนเปล่า
ถึงห้า นี่นอกค่านอกแคมป์อ่ะ
เอ้ยคีดเองจะเปิดน้ำทำไม
ตรงไหนนะ
คลีสเฮ้ยควัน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 
วะน้องเรื่องซักอ่ะ
fucking smoke
เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นเด้ง
เอ้ยคีด
คลีส
แถวๆเนี้ย
เด็กสเตอร์ can you hear me
เฮ้ยตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เยอะมากสี่สี่สี่
คลีสเด็กเตอร์ โอเคคลีสเด็กเตอร์ตอบ
สี่
โอเคคลีส show me something show your power what do you do
เฮ้ยเหี้ยยึดแม่ไอสัตว์มึงจะเอาหัวล้านมึงเข้ามาตรงตากูไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์ คุย เหี้ย
โอเคคริส thank you
มันโยนลูกบอลมัน โยนลูกบอล
get out
ไอ้ควัน
no fucking fighting
ควันตามควันตาม ควันไปแล้วเฮ้ย
โอ้ยเฮีย โอ้มึงเปิดอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรวะ
เต็นท์มึงเห็นเต็นท์ปะ เต็นท์มึงเห็นเต็นท์อันกลางปะ
ทำไมเปิดเองเหรอ
มึงเห็นกลางอยู่ดีมันเปิดเออ
ไหน
Please this is your tent ไม่ตอบแสดงว่าไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้แอบได้
Chris what your tent where your tent
เฮ้ยมันจะเตะบอลหาพ่อ
เฮ้ย กูหันมองทางนี้แสดงว่าตรงนี้ มันตอบ
ฮะ
this is your tent Click
ไม่ขึ้นตรงนี้ไม่ขึ้นเลย
Click
ส่วนใหญ่ส่วน
this is your tent Click
จะพูดที่อะไรวะ
มันตอบอ่ะเมื่อกี้มันตอบแว็บหนึ่งอ่ะ เด็กสเตอร์
อ่า
ที่คิดไอ้ควายก็ปัญญาอ่อนดิเหี้ยไอ้ปัญญาอ่อนสัตว์มึงมาต่อยกูได้ไอ้เหี้ยโอ้ยควันไอ้เหี้ย
กูเล่นทันคูมึงนะ เฮ้ยเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า แบบให้กูถ่ายไหม
ไม่มีอะยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยตรงนี้ก็มีเต็นท์
เฮ้ยเครื่องปั่นไฟดับหรือเปล่าฮัลโหล
ว่าตรงนี้ไว้แอบเจอกูปะ
แล้วปิดไงอ่ะ
เฮ้ยหลบดิ ลากเหมือนประตูอะ
อ๋อ
เฮ้ย
หาของก่อน
เฮ้ย เจ็บแม่ใครเปิดเชี่ยอะไรอะ
กูอยาก ทอดไข่อ่ะ
เดี๋ยวมันก็ระเบิดหรอกไอ้เหี้ย
กรีด where are you
กูอยากทอดไข่
เอ้ยอย่าคิด
I know ว่ายูตอบมีได้
ทำไมที่มันเล็กจังอ่ะ
เล็กๆก็ดีเหี้ย
กรีด
ก็มี แค่ตรงนั้นอ่ะ
where are you
ตรงเต็นท์นั้นอ่ะ
เจ้าผี
เออแต่นั้นขยับประตูขยับเห็นปะ
ไหน เต้นไหน
เต็นท์ไหน
ไปเนี่ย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 ฮะฮะฮะ
ไม่อันนี้น่าจะบั๊กอันนี้น่าจะบั๊ก
ปกติ เนี่ยบัก เออ
แต่ตรงเนี้ยเมื่อกี้มีใครได้มาเล่นอะไรแถวนี้ปะ
ไหน
ไม่อะ
ตรงไหน
เฮ้ยมีควัน
กูได้ยินเหมื
มีควัน
อนแก้วตกแถวเนี้ย กรีด show me
ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ EMF ตรงนี้ไม่ขึ้นแล้วอะ
มันยังตอบกูอยู่นะ
เฮ้ยไม่ได้เปิดนี่หว่า ตรงนี้ไม่ขึ้น ไอ้กระดิกอีกนิดนึงอ่ะ
ไอสัตว์อันนี้ก็ออกไปแล้ว กูยังอยู่ไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยผีกระจอก
อ่า
EMF 4อ่ะไม่ถึงห้า
เอ้ยไอ้นั่นใครนั่งอยู่อะ
เกมสี่ไม่ถึงห้า
เออที่ดูอะ
ปั๊มยาน้องปั๊มยาช่วยกันหน่อยน้องรีเพื่อนยินอย่างรีเพื่อน
แต่กูว่าน่าจะมี freezing
Freezing มีเหรอ
พอมีไอเย็น
ไม่น่าเกี่ยว
ไม่เห็นเย็นเลย
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้มีนี่มี
Spirit Box
Spirit Box
เออ
เฮ้ยใครเปิดเตาอะ
มึงไอ้สัตว์
ไหนอะ
ไม่เตาตรงเนี้ย
ที่ไหนกันเนี่ย
ใครเขาต้มมาม่า
หรือรถ
ไม่ชวนเลย โอ้ยหิวเป็นนะ
จริงไอ้เหี้ยข้าวที่ฉันแก่ข่าวฉันแก่หิวชิบหายเลย
เอา
เอ้ยควัน
เนี่ยมึงมาเปิดเตาตรงนี้อีกแล้วมึงซนยังวะ
มึงบอกไอ้คีดดิว่าเดี๋ยวไฟไหม้ไอ้เหี้ย
เออเปิดไว้ดีกว่า
เออเป็นห่วงเอาไอ้เหี้ยเครื่อง
เฮ้ยไฟดับเหรอใช่ไฟดับใช่
เออ
เปิดดิเออ ใครเปิดเตาไอ้เหี้ยมึงจะเปิดทำไม
ทำไมอ่ะ
น่ารำคาญไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ไม่มีนะ
คริส can you hear me
EMF ไม่ ขึ้น
วางสมุดไหม
กูลืมเปิดเครื่อง sorry
วางสมุดไหม
ถ้าวาง จะวางตรงนู้นดีกว่า
Cliff can you hear me
วางตรงแคมป์ไฟอ่ะ
วางตรงแคมป์อะเออตรงแคมป์ไฟอะ
เออ
Cliff can you hear me
เนี่ยเดินเข้าทางนี้เดินเข้าทาง
Can you hear me
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ขยับ
So something อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮียแม่มึงตายสัตว์ควายเฮียคีด
ตรงนี้แหละกูบอกเลยตรงนี้แหละ
เฮียปัญญาอ่อนเฮียใครจะ
เออ
ตรงนี้แหละ
ได้เป็นมึงไอ้เฮียกูไม่
แต่ EMF ไม่
กูบอกเลย
เอาละ
ขึ้นนะ
กูบอกเลยตรงนี้แหละ
แม่
มันแห่ใส่มึงเหรอ
เออ
เออ
เฮีย คิด
ไอ้ทุยมึงไม่โดนเหรอ
<laughs>
อืม
สัตว์เอ้ย
ไม่
กูกับไอ้ลื่นโดนสองคนอะ
เฮีย ยึดแม่ ยึดแม
ไม่เห็นเย็น่เลย
ยึดแม่แล้วไม่แห่น่ากลัวสัตว์เฮีย
โอ้มึงดูค่ากูดิมึงดูค่ากูดิ
เออมันแห่ใส่มึงอ่ะ
แม่งแห่น่ากลัวสัตว์ไอ้เฮีย
นี่ไงเอ้ยเราได้แล้วเราได้ quest แล้วไม่รู้ว่าแต่ได้แล้วอะ เชียร์แล้ว
ต้อง
เฮ้ยอะไร
เดือนละ
take photo ก่อน
ขยับอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยยาก
อะไรขยับอ่ะ อ๋อหิ่งห้อย
ถ่ายรูป ต้องให้มันหันก่อนน่ะ
ถ่ายรูปอะยาก ต้องให้มันทันก่อน
กูถ่ายรูปเมียมึงลงบูมแมลง
อยู่เนื้อจนตากูแดง
Click can selfie with you You are my idol.
ขีดน้องเลิกปัญญาอ่อนแล้วเผลอตัวไหมไอ้สัส
เฮ้ยถ่ายรูปหมู่ก่อนมาถ่ายรูปหมู่เดี๋ยวกูถ่ายให้ตรงต้นคริสต์มาส
มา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 
สักพักไอ้ถ่ายติดคีดไอ้สัส
กระต่ายบันนี่
กูเอามาวางเองอ่ะตัวเนี้ย
มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ตรงไหน
มาทุกคนตรงนี้ต้นไม้ต้นไม้สว่างสว่าง
ไอ้คีดเข้าเฟรมมาเลยไอ้คีด
อ่า แถวหน้านั่งหน่อยแถวหน้าแถวหน้านั่งหน่อย
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
แถวหน้านั่งหน่อยนั่ง
พูดนะพูดชีสพร้อมกันนะ3 2 1ชี
เอ
ส
ปัญญาอ่อน
ไหนดูรูปก่อนดูรูปก่อนใน photo ดูก่อน
เป็นไงบ้าง
เบอร์ อุ้ยเหี้ย
เหี้ยสัตว์ถ่ายดิมึงถ่ายดิมึงถ่ายคีดดิ
มึงใครอ่ะ มึงใครอ่ะ
มึงถ่ายคีดดิทันปะ
เอา เอา
ไม่ทัน
ไอ้ห่าเมื่อกี้กูสับไปคุยกับมันให้
ไม่รู้ทันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
แต่กูกระโดดหันหลังไปถ่ายอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ถ่ายคีดไม่ทัน
ไม่รู้ปฏิกิริยา auto กูมันให้กูวิ่งมา
<laughs>
แม่งเดินมาหายใจข้างหลังแล้วก็
ไอสัตว์มันอยู่หน้ากูเลยเมื่อกี้อะเอ้ยแต่มันไม่ฆ่าเราอ่ะแต่มันไม่ฆ่าเราอ่ะ
ไอ้คีดมึงคนดีจังวะเพื่อน
ไม่ตอนนี้สรุปก่อน
เอ้ยแต่ทำไมมันไม่เห็นกูอะ
มีอะไรขึ้นมั่งเมื่อกี้มีอะไรขึ้นไหม
ไม่รู้อะไม่เห็น
อุณหภูมิไม่ลดเลย
ไอ้คีดน่ารักจัดอะไอ้คีดแม่งเด็กคนดีว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมรอบนี้เราไม่เอาเครื่องนี้ไปอะดอท
เครื่องไหน
เอาไปตั้งไว้ก็ดีนะ
เออ
เดี๋ยวกูทิ้งที่นี่ไปเลยพูดคุยเนี่ยไม่ต้องใช้แม่งละ
ไปใช้ก่อนใช้เรียกมันใช้เรียกมัน
ทำไมกูเล่นกีตาร์ทีไรควันมันมาขึ้นตรงตัวกูทุกรอบ
กูหยิบเครื่องคุยกูหยิบเครื่องคุยมาด้วยนะ แต่ไม่เอาให้มันหลอกกูนะ โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้มันโผล่ตรงนู้นน่ะมันก็ต้องอยู่ตรงนู้นดิวะเนี่ยเมื่อกี้มันโผล่ตรงเนี้ย
EMF ขึ้นปะ
ไม่ขึ้น เฮ้ยตรงนี้ขึ้นสี่ ไหนวะ
ไหนมึง
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ขึ้นสี่
แต่อุณหภูมิไม่ต่ำเลย
คลิก
มึงไม่ได้ถือ
ทำเฮีย
มึงไม่ได้ถือ
ไม่รู้พูดไว้ก่อน มันติดเป็นนิสัย
<laughs>
เมื่อกี้เออนี่
โอ้ย
เฮ้ยถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
เฮ้ย ดีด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 
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหันใช่ไหม
ไม่หัน
ไม่หัน
ไม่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  แม่งดีดแบบปืบปับปืบปับอ่ะ
มันไม่ล่าเลยมันไม่ฆ่าใครเลย มันไม่ฆ่าใครเลยเพื่อน
ไม่พวกมึงต้องเกาะกลุ่มกันเว้ยอย่าโลก เพราะว่าเมื่อกี้กูถ่ายไม่
บอกอยู่
มายืนยืนยืน
ได้เว้ย
ไม่อันนี้ใช่ผีปะเนี่ยอันนั้นใช่ผีปะมึงหันมาทางรถดิมึงหันมาทางรถดิ
ตรงแคมป์ไฟยืนตรงแคมป์ไฟ
น่ะมึงเห็นปะ
ไหน วะ
ไหน
มึงเห็นปะ
อ๋อกูเห็นแล้ว Slender Man อะนะ
ไหนวะ
ไหนวะ
ไอ้เจ้มีตัวเองด้วยนั่นน่ะข้างรถเนี่ย
ว้าวโยนะ
ไปดูรูปดิ Slender Man ไปติดแม่งนิดนึงด้วย
โย
เห็นปะ
ติดเพีย
เออ
ไหนวะ
ไปเราต้องถ่ายได้เว้ยเราต้องเสร็จให้หมด แต่เรายังสรุปไม่ได้เลยว่าเป็นใคร มึงเป็นอะไรโอ้ยเหี้ย
<laughs>
เสียงมึงก็ดังซะเหลือเกินนะไอ้เหี้ย กูอยู่ตรงนี้เว้ยต้นนั่นแหละ
เอโล มันชื่ออะไรนะ
เอาเครื่องไปดิเนี่ยเอาเครื่องไปดิ
ครีสเด็กเตอร์
ไหน กูทิ้งมันเมโลก่อน
มึงมันไปโลกไปหาพ่อมไงเหี้ย
เฮ้ยมารวมตรงกลางแคมป์ไฟดิ
เอโล มึงชื่ออะไรนะ
รวมเดินเข้าไปแคมป์ไฟค รีเด็กเตอร์
What is your name เอโล What เอ้ยมึงตอบอะไรอ่ะ เอโล
เฮ้ยควันมา
เนี่ย
พูดอะไรกูไม่
แล้วควัน
แถวเนี้ย
ได้ยิน
แถวเนี้ย
What did you say ว่าว
ผม
เฮ้ย
อีหยังอายไม่ได้ยิน
จะพลาดที
เอ้าอะไรพวกมึง
ใครไปไหนอะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงเดินอะ
ว่าวอีหยังอายบ่ได้ยิน
ของอาเจนกับของไอเล้งอ่ะถ้าจะตีน้อย
ก็เนี่ยมันจะมาไงถ้าสติน้อยอะ
อืม
เฮ้ย
อายได้ยิน
ใครเยอะ มันหันมันหันมันหัน
ไอสัตว์มึงปิดเหรอมึงปิดเหรอเฮ้ยเฮ้ย
คิด คิด ไอ้คิด
กูโดนกูโดนกูโดนฟังกูกูโดน กูโดน
Open the door
เก็บกล้อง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 ด่วน
General ตายหน้าประตูเลยเหรอ
เออมันเป็น ไอ้หนุ่มขายาวอ่ะมันยืนขายาวอ่ะ
นี่เปล่าตัวนี้
คิดตัวสูงจัด
อ่ะคลิกขวาถ่ายอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ติดปะ
กูถ่ายทันปะ
ก่อนอย่าง
กูถ่ายทันปะกูถ่ายอยู่เมื่อกี้
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันหรอ เย้ย
ไม่ทัน หมดแล้วมันอยู่งั้นแหละ
อย่างแรกเลยนะ เอ่อ Ghost
แม่งมืดเว้ยมองไม่เห็นเลย ไม่ เชื่อกูนะตอนนี้
Spirit Box
ต้องให้คนที่ถ่ายรูปอะไม่ใช่ไอ้เล้ง
เพราะ
พอไอ้เล้งฆ่าน้อยสุดแล้วมีโอกาสโดนฆ่าเพราะฉะนั้นตอนไอ้เล้งโดนฆ่า ก่อนไอ้เล้งโดนฆ่าต้องถ่ายพยายามโฟกัสไอ้เล้ง
<laughs>
ก็ถ่ายอะไรที่ฟ้า
ที่ขวา
มา พร้อมยังอ่ะเพื่อน
ถือไฟฉายให้
เรามีโอกาสถ่ายได้ประมาณอีก5 รอบ
พร้อมจะลุยหรือยัง
เดี๋ยวกูดูให้
เอโย
ตรงนั้นอะไรเล้ง
my boys เอ้ยมันตอบว่ะ
เข้ามาใกล้ดิเข้ามาใกล้ดิ
ตอบว่า
เออ เนี่ย
หาแล้ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
ดูป่วยดูป่วย
ดูอยู่ดูอยู่ เฮ้ยขวาตรงแคมป์ตรงแคมป์ถ่ายแคมป์
อยู่ไหน
เห็นยัง
ไหนวะ
เอ้ยดูกูโดนกูโดน
ถ่ายฮะ
ดูดิไปดูดิ
ดูดิดูดิดูดิ
ไม่ติดไม่ติด
โอ้โหไอ้เย้ย
เอานะครับไอ้เหี้ยจังหวะนี้นะครับ
โย่
โย่
ไอเล้งงั้นมึงมาช่วยกูมึงกับกูช่วยกันพูดว่ามันอยู่ตรงไหน
ได้
ต้องให้ไอ้สักคนใครก็ได้ตอนนี้ใครก็ได้ถือกล้องสักคนหนึ่ง
เล่น
แล้วกูว่าจะมีผู้รอดชีวิตเหลือแค่คนเดียวที่กลับไปได้
เออ
<laughs>
ไม่ต้องห่วงเพื่อนสคริปต์นี้เราดังแน่ถ้าเกิดเราถ่ายรูปมันได้
เล่น
งานนี้งานใหญ่
ไป ไป ไปลื่น
กู standby ตรงเนี้ย
กูขอถ่ายดิเฮีย
แถวแคมป์เนี่ย
ไม่ได้
มึงจะรู้ได้ไงลื่นว่ามึงจะไม่โดน
ทำไงอะ
เดินดิเดินดิวนเนี่ยแคมป์เนี่ย
พูดเรียกมันดี
ฮัลโหล
เอาไอ้นี่ดิเครื่องพูดอะที่ส่งไปเล้งอะ
เฮ้ยควันมาแล้วเยี่ยมโยนของ
แน่ใจหรือเปล่าว่าใช่มัน
แม่มึง
ใช่
แม่มึงแม่มึง
หันมันหันมันหันเฮ้ยตรงเต็นท์ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์ตรงแคมป์มองทางแคมป์มองทางแคมป์ไว้ทางแคมป์ไฟ
นี่ ขวาขวาแทงขวาแทงตรงขวาไป
เจะดูถ่ายจะดูถ่ายคลิกคลิกเลยถ่ายเลยถ่ายเลย โดนโดน
ถ่ายถ่าย
ไป
โดนคนนึง
ถ่าย
ไปไป
ถ่ายถ่าย
ไปแล้ว
ไป
เปิดประตู
ทันปะ
ไปเลยจู้
กูไม่ติด
ทันปะ
ว่าแล้ว
ไม่ติด
พอเยี่ยไม่ติดก็พอ
ไอ้ที่
มึงต้องเซลฟี่ตัวเองแล้วมึงต้องเซลฟี่แล้ว
เย้ย เฮ้ยตอนนี้สรุปเลยยังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
เดดบอดี้
ไอ้คีดมึงนี่ยากเนาะไอ้คีด มึงนี่ยากเนาะ
เฮ้ยเราได้ทิ้งหนังสือไว้ปะ
ทิ้ง
อาจจะตัด choice ได้เพิ่มไปดูดิ เดี๋ยวกูดูให้
ที่ผ่านแล้ว
พวกมึงไม่ต้องมาหรอก
ไอ้ทีมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง
ทีมึงไม่ต้องมาหรอก
ทิ้งไว้ตรงแคมป์ทิ้งไว้ตรงแคมป์
ทิ้งไว้ตรงไหน
มันไม่ได้เขียนมันไม่ได้เขียน
ทุกอย่างอยู่ที่แคมป์ โอ้โหเหลือศูนย์หมดเลย
เขียนมั้งวะหรือมันวาดรูปเหี้ยอะไรอะ
ไหน
ไหน ไม่เขียน
มันมี spirit box แน่ๆมี
มึงอย่ามานัว กันอย่างนี้ดิเหี้ย สัตว์
ไอ้ลื่นมึงข่าวนัว
EMF ไม่ห้านะ ที่กูดูอ่ะมันแค่สี่อ่ะ
วิญญาณหลอน เหี้ย วิญญาณ
เอาตรงเลยป่ะไอ้ที่ลื่นถือวิดีโออะโคตรไร้ประโยชน์อะ เอาตรงๆเลย
ว่า อาจจะแฟนทอม
ไอ้ทุยเหลือมึงเลยเว้ย เหลือมึงเลยเว้ยที่ต้องเข้าไปต่ออะ
ชิบหาย
มึงจะเข้ามาจริงเหรอ ตายแล้วรอบนี้
ไอ้ทุยกูรู้มึงทำได้ ทุยแอบไปเต็นท์
ว่าจะ Phantom อ่ะไม่ Phantom ก็โยไค
กูอย่า
แล้วมันอยู่ตรงนั้นด้วยไง
กู
อยู่
เข้าไปรอบ
อยู่ตรงไหนนะ
ไหมอ่ะ
นี้มีแต่ตาย
ตอบสักอันไหม ไม่มี EMF อ่า
เอ้ยเอางี้ มึงว่าผีตัวไหนขายาว
<laughs>
ว่านะ ไม่ใช่สปิริตไม่ใช่ Poltergeist เพราะ Poltergeist โยนของมันไม่โยน
ทอมป่ะ
แม่เนี่ยก็ดุ
กูว่า Phantom ไม่ก็โยไคอ่ะ
ตัวมันไม่ใช่หน้า Phantom อ่ะ
โยไคอ่ะ
กูว่านะตอนนี้ที่กูตัดที่กูคิดนะ The Mimic เฮ้ยเราต้องอ่านด้วยว่าแต่ละตัวทำอะไรได้
อ่าเลยกูมอบหน้าที่นี้ให้พวกมึง
โอ้ Ghost Orb อีกโอ้เฮียไม่รู้เรื่องเลย อ้าวสักตัวเลือกมาดิ
ไอสัตว์โยไค
ไม่ใช่ไม่ใช่โมลอย
โยไค
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่โมลอย
ว่าโยไค
ไม่ใช่โมลอย
ทำไม
โยไคแม่งบอกว่าการที่เราไปพูดใส่มันจะทำให้โยไคโมโห แล้วมีโอกาสในการที่จะโจมตีเรา แล้วก็เวลาล่าเราจะได้ยินเสียงมันอย่างเดียว
เอาโยใครไปก็มีโอกาสก็กูว่าก็มีโอกาสถูกอยู่
อืม
แต่กูเห็นตัวมันนะเมื่อกี้ตัวมันกระพริบกระพริบอะ
ก็ใช
ใช่
่
ก็ถ่ายไปไม่ทันอ่ะ กดถ่ายตอนที่ไม่ไงนี่พอดี
เราถ่ายมันไม่ได้เลยนะ
ถ่ายตอนแม่งไอ้นี่พอดีอ่ะ
เอาไงต่อ
มึงไปอ่านโยไคดิ
เออถ่ายตอน
กดแล้วโยใครตอบโยใครตอบโยใครเลยตอบโยใครเลย
โยไค are common ghosts that are attached to human
โอ้
ไปแล้วนะ
body.
ใคร
ไปแล้วนะ
ไปเลย
They can usually be found haunting family home.
อยู่ไกลเด้ออยู่ไกลอีก
เอานะครับไอ้เหี้ยจังหวะนี้นะครับ
โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
ล่าท้าผีนะครับจะรุ่งหรือร่วงนะครับ
ถูกไหม
ยาว
แม่
แม่ แม่งดุไงปัญหาเลย
แม่ดูเหรอ
อืม
เออ
ที่นี่ไม่ดุนะ ที่กูดูอะ
ไม่ดูเหรอ
กูจำได้ว่าแม่ดุเว้ย
แรกๆก็ไม่ดุ
นี่ดูเหรอ
แรกๆก็ไม่ดุ
หมายควายว่าไงวะ
คือไอ้เหี้ยตอนนั้นอะมึงโยนของ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่กูเพิ่งมาอ่านแม่ถ้าเกิดมึงเปิดไฟฉายส่องหน้ามันอ่ะ มันจะเดินช้า
ฮะ
ใช่ถ้าเกิดพวกมึงเปิดไฟค้างไว้อยู่แล้วแล้วมึงมองหน้ามันอ่ะ ก็คือ
Motion Sensor
จะไอ้นี่
กูมองหน้ามันตลอดแต่กูไม่ได้เดินหนีมันหรอก
เวลห้า เวลห้าจะได้ motion sensor motion sensor เอาไว้ทำอะไรได้
เซนเซอร์ motion sensor หน้าตาเป็นยังไง ไหนดูซิ อันนี้ ก็น่าจะเป็นตรวจจับ
เวลห้าถึงจะปลดล็อกอะ เฮ้ยเราไปคุกไหม ไปคุกป่ะ
เนี่ยถ้าเรามีขาตั้งกล้องอ่ะ
เฮียมึงยังไม่ง่วงอีกเหรอกูง่วงแล้วเนี่ย
ถ้าเรามีขาตั้งกล้องอ่ะ ดีไหม